เอาเลยครับผมนะก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมเราก็ช่วยกด Subscribe Channel Boss ที วี กันด้วยนะครับผมนะ Channel นี้ก็ทำเกี่ยวกับ Minecraft Pocket Edition นั่นเองนะครับผมนะฮะ เอาในครับผมนะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยในครับผมนะวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วในครับผมนะซึ่งในวันนี้ผมจะมาสอนสร้างบ้านในครับผมสร้างบ้านชั่วคราวหรือว่าเราไปเดินป่าอะไรประมาณนี้เราต้องการที่พักแบบชั่วคราวในครับผมประมาณสัก สามสี่ วันหรือหนึ่งอาทิตย์นั่นเองในครับผมนะฮะก็วิธีนี้นะฮะก็ใช้ทรัพยากรนะเพียงเล็กน้อยในครับผมนะฮะก็จะได้บ้านแบบพร้อมครบทุกอย่างแล้วนะครับผมนะฮะแล้วก็ เรามาดูนะว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างในเช้าผมนะฮะก็มีประมาณนี้เลยในเช้าผมนะฮะก็เป็นอุปกรณ์ที่ประมาณแบบว่าหาง่ายมากเลยในเช้าผมนะฮะ โอเคนะอุปกรณ์ที่เราสิ่งที่เราต้องทำตอนแรกในเช้าผมนะฮะให้เราวางเตียงไปเลยในเช้าผมเพื่อจำกัดพื้นที่นะฮะว่าเราจะเอาเท่าไหร่ในเช้าผมมันเป็นการบ่งบอกพิกัด นะฮะให้เราขุด บล็อกในเช้าผมที่อยู่ข้างเตียงนะอยู่ข้างล่างด้วยในเช้าผมขุดลงไปเลยในเช้าผมนะฮะก็เราจะได้ทรัพยากรมาสี่อันนะดินไม่เกี่ยวนะครับผมนะก็ให้เราเอา เตียงในเช้าไม่ใช่เตียงในกล่องนะฮะสองบล็อกนะฮะมาวางไว้อย่างนี้เลยในเช้าผมนะเพื่อเราจะได้แบบเก็บของได้มากขึ้นนั่นเองนะฮะในบ้านอันหลังเล็กๆนั่นเองในเช้าผมนะฮะแล้วหลังจากนั้นนะฮะก็ให้เราขุดตรงนี้ไปด้วยนะฮะแล้วก็วางโต๊ะคราฟนั่นเองนะแล้วก็ขุดตรงนี้ไปด้วยนะฮะ เพื่อวางเจ้า furnace หรือว่า เอ่อ เตาเผานั่นเองในเช้าผมนะฮะแล้วช่องว่างตรงนี้นะเราจะวาง slab ไว้ในเช้าผมนะ slab ปักปักอย่างนี้เลยในเช้าผมนะแล้วก็ให้เราเอาไม้มานะประมาณหกบล็อกนะเช้าผมนะวางไปเลยหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แล้วก็ หนึ่ง สองในเช้าผมนะก็จะได้หน้าตาประมาณนี้มาเลยในเช้าผมนะฮะสิ่งที่ต้องการต่อไปคือเจ้าประตูนั่นเองในเช้าผมนะให้เราอยู่ข้างในนะอยู่ข้างในตัวบ้านนะแล้วก็วางสองอันไปเลยนะฮะแล้วก็วางงี้อย่างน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 ี้นั่นเองในเช้าผมนะซึ่งเราจะได้กำแพงบ้านมาแล้วในเช้าผมนะซึ่งความสามารถนี้ก็คือมันสามารถออกได้ทุกที่ทุกทางนั่นเองในเช้าผมนะก็เป็นอะไรที่เฟี้ยวอยู่นะฮะก็โอเคนะฮะก็ หลังคาในเช้าผมนะก็เราต้องใช้เจ้า เอ่อ ตัวนี้นะเขาเรียกว่าแยงมุมในเช้าผมนะฮะก็ให้เราทำการกดย่อนะฮะแล้วก็วาง วางสองสองฝั่งเลยในเช้าผมนะแล้วก็วางโอเคนะฮะแล้วก็ให้เราเอาเจ้า พรมมาในเช้าผมนะให้เรากระโดด กระโดดวางนะกระโดดวางกระโดดวางในเช้าผมนะฮะกระโดด กระโดดวางในเช้าผมนะฮะถ้าท่านผู้ชมแบบ วางตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหมฮะเราต้องทำงี้นะท่านผู้ชมทำงี้ เราต้องออกมาอย่างนี้ปุ๊บ ปุ๊บแล้วให้เราอยู่ตรงกลางตรงนี้นะ เพื่อเราแบบไม่ต้องใช้บล็อกอื่นต่อแล้วไงแล้วก็ปิดประตูแล้วทำการกระโดดขึ้นมาอย่างนี้ในเช้าผมนะก็ ปิดไปเลยในเช้าผมนะซึ่งมันจะมีลูกมันจะมีแบบช่องว่างอยู่ตรงนี้นะให้เราเอาเจ้าบันไดนะฮะมาวางไว้อย่างนี้เลยในเช้าผมนะ ไว้อย่างนี้ โอเคในเช้าผมนะซึ่งสิ่งที่เราต้องขาดไม่ได้เลยในเช้าผมในการสร้างบ้านเราต้องมีไฟนั่นเองในเช้าผมนะฮะให้เรา เอาไฟวางไว้ตรงนี้ก็ได้ในเช้าผมนะหรือว่าเราจะ ทำแบบเห็นงี้มันเกะกะยังไงก็ ทำการขุดลงไปอย่างนี้เลยนะฮะทำการขุดลงไป ขุดลงไปเสร็จแล้วก็วางนะฮะแล้วก็วางเจ้าสลับปิดไว้อย่างนี้เลยในเช้าผมนะก็จะได้แสงสว่างเหมือนกันนั่นเองนะฮะแต่ว่า <laughs> มันจะไม่คลาสสิกหน่อยในเช้าผมนะซึ่งผมชอบวางไว้อย่างนี้ให้มันเห็นไฟนะเออนะฮะก็อย่างนี้มันก็สว่างอยู่ในเช้าผมนะก็เป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้าวมากเลยในเช้าผมนะเราไม่จำเป็นต้องออกทางนี้ทางเดียวนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะลองออก ทางนี้นะ โอเคนะฮะก็ออกได้เหมือนกันในเช้าผมนะฮะก็ซึ่งเราสามารถ คราฟของหรือว่าเก็บของหรือว่าเผาเนื้ออะไรได้ตามปกติเลยในเช้าผมนะฮะก็ นี่นะฮะแล้วก็เปิดกล่องโอเคนะฮะมืดมาก็นอนตรงนี้โอเคในเช้าผมนะฮะก็สำหรับข้างนอกนะฮะก็ทำเป็น แบบ ตัดมงตัดไม้อะไรก็ได้ในเช้าผมแบบอะไรแบบเป็นนี้ก็เป็น บ้านแบบ ชั่วคราวในเช้าผมนะก็สำหรับคลิปนี้นะไม่มีอะไรแล้วในเช้าผมนะฮะงั้นฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อกำลังใจให้ผมในคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะบ๊ายบายครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าในเช้าผมบายสำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe ตรงกลางนี่เลยนะครับผมที่เป็นรูปโลโก้ของผมนะครับผมสำหรับใครที่อยากดูคลิปเก่าๆของผมนะสามารถดูได้เลยนะครับผมซ้ายขวาตรงนี้เลยนะครับผมนะก็ไปดูกันเลย
Yes,